ไปแล้วเหรอ สวัสดีครับผมนะครับพบกับผมเปา iHAVECPU ครับ สวัสดีตอน สายๆครับ7โมงกว่าๆครับ iHAVE ประกอบประมาณ 50 เครื่องอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ แล้วก็เมื่อวานนี้เราทดสอบจอไปแล้วครับ จอ Acer 24 นิ้วทั้ง 2 จอ 2 รุ่น ทั้ง 75 Hz ทั้ง 165 Hz ก็สามารถที่จะซื้อได้กับ iHAVECPU ซื้อพร้อมเครื่องโคตรถูกนะครับ 5,490 กับ 3,690 5,490 สำหรับ 165 Hz 3,690 สำหรับ 75 Hz เนาะแล้ววันนี้ iHAVECPU นะครับก็เตรียมส่งสินค้าตามปกติ 50 เครื่องก็คือ Shopee หน่อยไปแล้วนะครับ Lazada อยู่ตรงนี้นะครับแล้วข้างๆผมนี่คือ Shopee ที่สั่งผ่าน DHL นั่นเองก็คือจะได้กล่องบอร์ดกล่อง power อะไรไปคุมอยู่ในนี้หมดกล่อง CPU จะอยู่ข้างในนะครับกล่อง RAM กล่องอะไรจะอยู่ข้างในหมดเพื่อไม่ให้มัน เยอะแยะมากมายนะครับก็จะรวบกล่องกันนะครับ สั่งได้ตลอดครับผมกับ iHAVECPU ครับไม่ว่าจะมีงบเท่าไหร่อะไรยังไง เพื่อนเสียงโอเคปะ โอเค ไม่ว่าจะงบอะไรงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง ก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้า iHAVECPU ได้หมดครับ อยากได้ Intel อยากได้ Ryzen อยากได้อะไรต่างๆนานาเครื่องพร้อมจอ เครื่องพร้อมเมาส์คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยซื้อพร้อมจอก็แถมเมาส์คีย์บอร์ดให้ฟรีนะ ใช่นะครับ แล้วก็ Intel Ryzen งบประมาณ ขอให้บอก iHAVE ครับ ได้หมดเนาะมีหมดทุกอย่างแล้วกัน Xeon Intel Ryzen อะไรอย่างเงี้ย Workstation ทุกอย่างได้หมด และนี่คือการแพ็คของที่จะส่งวันนี้นะครับผ่าน DHL โดย Shopee นั่นเองนะครับ ติดตามพวกเราได้เสมอครับ เว็บไซต์แฟนเพจ Line YouTube Lazada Shopee ได้หมด เก็บเงินปลายทางโอนเงินเตรียมจำนวนเข้าบริษัทชำระผ่านบัตรเครดิต ผ่อนชำระ 0% 3 เดือน 6 เดือน 10 เดือนว่ากันไป ผ่าน Shopee Lazada แต่ต้องมีบัตรเครดิตนะ แต่ต้องมีบัตรเครดิตครับ แล้วก็พวกเห็นสอบถามไปเยอะเรื่องบัตร AEON บัตร First Choice อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะมีรับที่ศูนย์ที่กทมนะครับสุรับที่กรุงเทพมหานครเร็วๆนี้น่าจะเป็นเครื่อง รูดบัตรนะครับ รับได้ที่ กรุงเทพมหานครเนาะส่วนเรื่องช็อปในกรุงเทพก็รออีกสักประมาณสัก 2 เดือนอย่างที่ผมบอกไปครับ 2 เดือนเดี๋ยวเราเจอกันที่กทม รามอินทราซอย 7 กม 2 นะครับอ่ะไปดูเครื่องกันดีกว่า อันนี้แพ็คเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเครื่องที่จะส่งผ่าน DHL ทั้งหมดนะครับ อันนี้เครื่องพร้อมจอก็จะมีกล่อง มีจอ มีอะไรต่างๆนานานะครับ อย่างเคสก็มีให้เลือกหลายแบบที่ผมบอกไป Corsair Spec 05 ตัว Glorious นะครับ Unlimited Sky Plus อันนี้ก็เครื่องพร้อมจอก็จะไป อย่างจอ 27 นิ้วนะครับ จาก AOC ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ฮิตพอสมควรเนาะ 27 นิ้ว B2H นะครับ ตอนนี้ 27 นิ้ว IPS 75 Hz นะครับ ประมาณนี้เนาะ สั่งมาได้ตลอด สั่งมาได้ตามปกติแล้วกันนะครับ ไปดูเครื่องกันดีกว่าว่าวันนี้ iHAVE มีเครื่องอะไรมาให้ดูบ้างนะครับ ผมขอเริ่มที่เครื่องแรกก่อนเลยนะครับ เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่เป็นงาน Custom Made นะครับ งาน Custom คือลูกค้าเนี่ย ต้องการแค่ บางชิ้นบางส่วนจาก iHAVECPU ครับ ก็ยินดีที่จะทำให้นะครับ ก็คือเขาไม่ต้องการ RAM เขาไม่ต้องการการ์ดจอ เขาไม่ต้องการ SSD เขาไม่ต้องการ NVMe ดังนั้นเนี่ยก็จะจัดให้เฉพาะที่ลูกค้าต้องการแล้วกันนะครับ เขาซื้อ CPU เขาเอา CPU เขาเอา Mainboard นะเขาเอา CPU i9 1900K 10 Core 20 Thread ตัวท็อปของ i9 ณ เวลานี้นะครับ 5.3 GHz Turbo 10 Core 20 Thread Mainboard ASRock Z490 Steel Legend นะครับ เป็นบอร์ดที่สวยจาก ASRock เช่นกัน Thermaltake TR2 นะครับ 750 วัตต์ 80 plus รวมถึงชุดน้ำระบายความร้อนเนี่ย เป็นชุดน้ำที่แพงที่สุด แล้วก็โหดที่สุดของ Thermaltake ตอนนี้เลยนะครับ เป็นตัว CL 360 Max Hard Tube Liquid Cooling Kit ซึ่งอุปกรณ์ภายในกล่องทั้งหมดนี้ก็จะมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับ ทั้งบล็อกทั้งปั๊ม ทั้งแท้งทั้งอะไรต่างๆนานา ก็เครื่องนี้ตัวนี้ก็ถูกประกอบนะครับ ถูกประกอบมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ จบแล้วเครื่องนี้นะครับ CPU i9 1900K นะครับ ก็อยู่ในนี้นั่นเอง นี่ รวมถึงเมนบอร์ดตัว ASRock Z490 Steel Legend นะครับ วางบนเคส ผมลืมบอกเคส เคสเป็น Thermaltake เช่นกันนะครับ Thermaltake Core P3 TG สีดำนะครับ Black Edition ก็คือว่าเราจะใช้เคสจาก Thermaltake Power Supply จาก Thermaltake ชุดน้ำจาก Thermaltake คราวนี้มาดูรายละเอียดชุดน้ำกันนะครับ ตัวนี้จะติดอุณหภูมิ ตัววัดอุณหภูมิของตัว Thermaltake ตัว Pacific Temperature ก็คือสามารถที่จะบอกอุณหภูมิของน้ำที่ไหลผ่านตรงนี้ได้ อย่างนี้ก็คือ 36 องศาตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนได้หมดนะครับ นี่มันเซตได้ 96 องศาฟาเรนไฮต์ 96 96 องศา 36 องศาเซลเซียส 97 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณนี้ นี่ตอนนี้ปรับแสงได้ว่าจะให้มันมืดให้มันสว่างอะไรเงี้ย ปรับความสว่างนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเรามาดูกันนะครับ ความพิเศษของตัว CL 360 Max ตัวนี้ก็คือเป็นงานจาก Thermaltake ทั้งหมดทั้ง tube ท่อขนาด 16 มิลลิเมตรนะครับ ท่อใหญ่ขนาด 16 มิลลิเมตร ตัวบล็อกน้ำนะครับจาก Thermaltake เหมือนกันเนาะ ก็รองรับการต่อไฟแบบ RGB นะครับ sync ไฟบนบอร์ดได้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว fitting ทุกอย่างก็จะมีสัญลักษณ์ Thermaltake นะครับ ข้องงข้องออะไรเงี้ย ก็จะมี Thermaltake ทุกอย่างนะครับ พัดลมก็ของ Thermaltake ปั๊มน้ำตัว D5 ตัว D5 ก็ของ Thermaltake ติดกับบล็อกน้ำตรงนี้เลยก็ของ Thermaltake เช่นกัน จุดสำคัญก็คืออยู่ที่หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำของ Thermaltake เนี่ยมันจะเป็น 3 ตอนนะครับ 3 ตอน 360 มม และมันมีความหนามาก ขนาดน่าจะ 2 เท่าของหม้อน้ำทั่วไป มีไฟ RGB ตรงนี้พร้อมนะครับ มีไฟ RGB ตรงนี้พร้อม และขนาดหนา หนา 2 เท่าเทียบกับหม้อน้ำ3ตอนทั่วไปนะครับ สมมุตินะหม้อน้ำ3ตอนจาก Barrow ตัวนี้ก็จะหนาประมาณ 2 เท่า รวมถึงมันเป็น copper หรือว่าเป็นหม้อน้ำทองแดงทั้งหมด ซึ่งทำให้มันมี ลักษณะที่ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับ หนักพอสมควรนี่ ลูกค้าก็ต้องการก็ติดให้ อันนี้มีขาจับ Thermaltake ก็คือพูดง่ายคือ Thermaltake ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ส่วนเป็นตัว CL 360ตัว Max Hard Tube นั่นเองนะครับหม้อน้ำ3ตอน โคตรหนา นี่โคตรเย็นนะครับ ก็คือเอา 19.0K อยู่สบายๆ 3 ตอนทองแดงนะครับ fitting ทุกอย่างอะไรทุกอย่างเป็นของ Thermaltake แล้วพัดลมระบายความร้อนก็เป็น Thermaltake Main Mode PWM อะไรประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้เป็น รองรับลูกค้าน่าจะมีการ์ดจอเองก็เอาไปใส่การ์ดจอเองมี M.2 ก็ไปใส่ M.2 เอง มีแรมตรงนี้ผมไม่ได้ใส่แรมไป เขาก็จะไปใส่แรมของเขาเอง แต่ตรงนี้ก็คือเรียกได้ว่าถ้าเอาไปใส่แรมใส่ NVMe ใส่การ์ดเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติลง Windows ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเนี่ยนะครับก็คือใครอยากที่จะประกอบชุดน้ำเนี่ยจาก b บ s k i หรือว่าจาก Barrow หรือว่าจะงานพรีเมียมอย่างพวก Thermaltake พวก Corsair พวก Bits Power พวก EK ก็สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ อันนี้จริงๆจะวางหม้อน้ำไว้ข้างๆด้วยแต่ลูกค้าบอกขอเรียบๆง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือเรียบสุดแล้วนะครับ เรียบสุดแล้วทุกอย่างก็คือลงตัวแล้วก็ประกอบตามมาตรฐานของ iHAVECPU แล้วก็ test อย่างดีไม่มีปัญหาอะไรต่างๆนานาครับ สวยงามนะครับ ใครอยากได้เซตนี้ เฉพาะ ชุดน้ำก็ประมาณ 19,000 19,900 ครับ CL 360 Max Hard Tube ตรงนี้นะครับ สวยงามเนาะฝากไว้ด้วยครับ งานดีจาก Thermaltake โอเค คราวนี้ถ้าใครอยากได้งบที่ไม่สูงมากนักต่ำลงมาหน่อยนะครับ ของ Bykski ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ประกอบแล้วจะไปเร็วไปวันนี้แหละนะครับ อันนี้จะเป็นเคสของตัว Tsunami Protector Titan WK นะครับ อันนี้จะเป็นตัวสีขาวนะครับนี่ ตัวสีขาวนะครับ แล้วรวมถึงชุดน้ำเนี่ยจะเป็น Water Block นะครับจาก Bykski นั่นเองนะครับ Water Block นะครับ Professional Customization Water Cool and Water Cooling Radiator นะครับก็คือเป็นไฟรองรับไฟ RGB ตรงนี้ อันนี้เป็นแค่ในส่วนของ Water Block นะครับเราอันนี้จะใช้ชุดน้ำจาก Bykski ทั้งหมดนะครับท่อจะเหลือ 14 มม นะครับ แต่ก็ยังแรงอยู่ปั๊มน้ำถังพักน้ำ อะไรอย่างเงี้ยหม้อน้ำ 240 มม นะครับ 2 ตอน ระบายความร้อนด้วยพัดลม 2 ตัวนะครับ อีตัวนี้จะเป็นตัวแพง ตัวนี้จะระบายความร้อนด้วยพัดลม 3 ตัว รวมถึงเป็นหม้อน้ำเป็นทองแดงแล้วแม่งโคตรหนานะครับได้เป็นหม้อน้ำหนาที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับตัว Thermaltake ตัวนี้นะครับ สเปคตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้ของใหม่ทั้งหมด เครื่อง Thermaltake ของใหม่ทั้งหมด เครื่องนี้ Tsunami Protector Titan ตัวนี้ก็ของใหม่ทั้งหมดเช่นกันนะครับ ภายในกันบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น i5 10400 ครับ 6 core 12 thread 4.3 GHz Turbo ก็คือปรับปรุงจาก 9 4F ได้เป็นอย่างดีก็คือเพิ่ม thread เข้ามาเพิ่ม Hertz เข้ามานะครับ โดยที่ยัง 14 นาโนเมตรเหมือนเดิมนะครับ เมนบอร์ดครับ ตัว ASRock B460 Phantom Gaming 4 อยู่ตรงนี้ครับ บอร์ดใหญ่ใส่การ์ดจอได้ 2 ตัวรองรับ Crossfire รองรับ NVMe M.2 Ultra M.2 ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วการ์ดจอเป็นมือ 2 อย่างเดียว อันนี้เป็น GeForce GTX 1070 RAM 8 GB จาก Zotac นั่นเองนะครับ Power Supply ครับ แน่นอนนะครับ NVMe M.2 ครับ SX 8200 Pro 256 GB ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ มี Hard Disk Drive อีกหนึ่งเครื่องนี้ไม่มี Hard Disk Drive มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ RAM เป็น 16 GB DDR4 bus 2666 จาก Apacer ตัว Golden นะครับ Motor Block จาก Baisaki Mainboard ASRock B460 Gaming 4 นะครับ Power Supply ถ้าเป็น 1070 อย่างที่บอกไปครับ ก็จะใช้ Corsair CV 650 นะครับ 650 วัตต์ 80 plus Bronze นั่นเองนะครับ การ์ดจอ 1070 จาก Zotac เนาะอ่ะ มาดูกันใกล้ๆกันดีกว่า CPU i5 อยู่ตรงนี้ครับ Gen 10 แล้วก็เป็น Mainboard ASRock B460 Game Phantom Gaming 4 RAM 16 GB bus 2666 การ์ดจอ 1070 ครับ มือ 2 อย่างเดียวในอันนี้ แต่ว่ามือ 2 ก็จริง แต่ว่าประกัน 1 ปีนะครับ Power Supply Corsair CV 650 อยู่ตรงนี้ 650 วัตต์ 80 plus Bronze จ่ายไฟ ราง เดี่ยว 12 โวลต์ 52 แอมป์นะครับ 52 แอมป์ก็ถือว่าเอา 1070 ได้อยู่สบายๆนะครับ ปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ถังพักน้ำบล็อกนี้ ปั๊มน้ำปั๊มขึ้นมาปุ๊บผ่าน flow ผ่าน flow เล่นทางนิดนึงครับ ไหล เส้นทางตามเคสไหลเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ น้ำเย็นเข้าน้ำเย็นเข้านี่ระบายความร้อน ให้ CPU เสร็จปุ๊บไหลออกมาฟืดเข้าสู่ น้ำร้อนเข้าสู่หม้อน้ำระบายความร้อนให้กับน้ำน้ำเย็นไหลลงมา นี่ฟึบ นะครับ แล้วก็ตามนี้ตามในส่วนนี้เลยก็คือได้ทั้งความสวยงามด้วยได้ความเย็นด้วย Full load หน้าอยู่ไม่เกิน 50 องศาเท่าที่ผมเคย test ไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครอยากได้ชุดน้ำสวยๆ ก็สามารถที่จะติดต่อ iHAVECPU ได้ไม่ว่าจะมีงบเท่าไหร่ งบมากไป Thermaltake EK Bit Power งบน้อย ลองดู Baisaki Barrel เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ หรือว่าอยากจะเล่นน้ำปิด หรือว่าอยากจะใช้พัดลมแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยแล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะปรึกษากับทีมของ Admin iHAVECPU ได้นะครับ มีคนตอบแน่นอน แล้วก็ ผมมองว่าให้คำปรึกษาดีแน่นอน แต่บางทีลูกค้าเยอะอาจจะให้คำปรึกษาไม่ได้ครอบคลุมอะไรมากมายตรงนี้ต้องขออภัยด้วยก็พยายามที่จะปรับปรุงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับฝากทั้งสองเครื่อง ที่เรียกได้ว่าเป็นชุดน้ำระบายความร้อนจาก iHAVECPU ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ทีมเยอะก็เสร็จไวนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็ระดับที่มีชื่อเสียงทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องรั่วเรื่องซึมอะไร ถึงแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ยินดีรับผิดชอบ แต่ทางเราเองก็พยายาม test ให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยมีงบเท่าไหร่อะไรยังไงบอก I have ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องพวกนี้ ซื้อถูกกว่านี้ก็ได้ ซื้อแพงกว่านี้ก็ได้ ซื้อไม่ต้องใส่ sink ไม่ต้องใส่ไม่ใส่ sink ต้องใส่ sink สต็อกใช้ sink สต็อกก็ได้ ใช้พัดลมแต่งก็ได้ หรือว่าใช้ชุดน้ำระบบปิดอะไรอย่างนี้ได้หมดแล้วกัน ฝากไว้ด้วยครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เย็นๆนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ